โอ้โหดูฮะ ต้นไม้ต้นยางนา นี่ปลูกในสวนของโรงพยาบาลนะเนี่ย ปลูกยี่สิบห้าปีฮะ ดูต้นฮะ โอ้โหสูงตรงมากเลยฮะ ตรงจริงฮะนะ นู่นฮะ สามสิบกว่าเมตรอะนะนายเล็กคิดว่าถึงปลายยอดนะจะถึงสามสิบกว่าเมตร สุดยอดจริงๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนของโรงพยาบาลฮะเป็นไม้ป่านะที่ชื่อว่าต้นยางนาฮะ เชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังอยากจะหาไม้มาปลูก แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ถ้าเราปลูกไว้สักยี่สิบห้าปีอ่ะต้นมันจะขนาดไหน นี่ฮะ ปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนะยี่สิบห้าปี ดูฮะ โอ้ต้นสูงมากๆเลยนะ แถมว่าต้นใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวน้าเล็กจะลองวัดให้ดูว่า ต้นที่อยู่แถวนี้เนี่ย ดูสักสองสามต้นสิว่า ขนาดของเขาเนี่ยเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงความสูงน่าจะประมาณสักสามสิบเมตร อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะเผื่อใครอยากจะปลูก ลองคำนวณดู อ่ะดูต้นข้างหน้าเนี่ย ว่า มันจะมีขนาดเท่าไหร่นะเส้นผ่าไอ้เส้นรอบวงเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ นี่ฮะน้าเล็กเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะดูสายวัด โอ้โห สุดสายเลยครับเอครับพี่น้องเนี่ย เมตรห้าสิบเนี่ยสุดสายเลย เส้นรอบวงประมาณ เมตรห้าสิบนะ ต้นนี้เส้นรอบวง น้าเล็กวัดสูงจากพื้นประมาณสักหนึ่งเมตรนะ เมตร ก็ประมาณ เส้นรอบวงเมตรห้าสิบ เนี่ยพอๆกันครับพอๆกันแต่ละต้นเนี่ย ดูฮะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน โอ้ทุกต้นดูฮะมองดูฮะ เนี่ยยางนา ตอนนี้ก็ออกลูกให้ทุกปีนะใครที่ อยากจะเก็บเนี่ยช่วงนี้ก็ น่าจะ ผลแห้งไปแล้วแหละนะฮะ เอาไปปลูกก็คงลำบาก เอาไปเพาะก็มันต้องสดๆอะ ถึงจะดี นี่ฮะ เป็นไงฮะป่า ยางนาตะเคียนก็พอๆกันนั่นน่ะนะ แต่ตะเคียนจะไม่ใหญ่เท่าต้นยางนา ต้นยางนานี่ต้นใหญ่เลยเนี่ยนะ แล้วมันขึ้นแบบ ตรงมากๆเลย นะ ก็เป็นไม้ที่ใช้ประโยชน์ ถือว่าได้หลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นไม้โครงสร้างต่างๆเป็นเสาเป็นขื่อเป็นแปรได้หมดนะ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรได้หมดฮะนะไม้แข็ง อ่ะนี่ฮะก็วันนี้น้าเล็กพา มาชมต้นยางนาอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ เผื่อใครจะสนใจอยากจะปลูกอยากจะวางแผนอะไรเนี่ยก็ดูฮะ ยี่สิบห้า ปีนี่ถือว่าใช้สอยอะไรได้เยอะเลยเนี่ยฮะ เห็นไหม ต้นใหญ่แบบนี้ โอ้ ถ้าขายกันก็ น่าจะ หลายหมื่นนะไม่แน่ใจว่าถึงแสนหรือเปล่านะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ